เดิมข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนไม่นึกว่าเพื่อต่ออายุไขเจ้าจะสังเวยคนเป็นๆนี่ยังใช้วิชามารชิงร่างอีก เจ้าทำเช่นนี้ไม่รู้สึกผิดต่อชาวบ้านที่รักใคร่เจ้าไม่รู้สึกผิดต่อใจตนบ้างเหรอ
ทำไมต้องรู้สึกผิดล่ะ ข้าเคยทำเรื่องมากมายเพื่อราษฎร สร้างคุณงามความดีไปตั้งเท่าไหร่ ตอนนี้ข้าใกล้ตายแล้ว ทำไมถึงให้พวกเขาทุ่มเทเพื่อข้าบ้างไม่ได้ ขอเพียงข้าอยู่ต่อขึ้นครองราชย์อย่างราบรื่นข้าจะต้องเป็นฮ่องเต้ที่ดีถึงตอนนั้นพอข้าไร้โรคภัย ก็สร้างสุขให้ชาวบ้านได้ ยิ่งขึ้นอีกหลายชั่วรุ่น ไม่ดีกว่าเหรอ
เจ้าคิดจริงหรือว่าเดินเส้นทางชั่วร้ายนี้แล้ว เจ้ายังจะเป็นกษัตริย์ทรงเมตตาที่เจ้าคิดไว้อยู่อีก ราษฎรใต้ล่าต้องการกษัตริย์อย่างเจ้าไปทุกชั่วรุ่นจริงเหรอ
เจ้าไม่เปลี่ยนเลยสักนิด ต่อให้รูปลักษณ์เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ยอมพูดคำพูดที่ฝืนใจ แต่ก็โทษเจ้าไม่ได้ เจ้าลืมอดีตหมดแล้วตอนนี้เป็นเพียงเด็กสาวที่เพิ่งอายุสิบเก้าเท่านั้น เจ้าไม่เข้าใจ ผู้ทำการใหญ่นะเดิมก็ไม่ควรคิดเล็กคิดน้อย ผู้ที่ขึ้นครองราชย์ทำการใหญ่ได้สำเร็จ มือของใครบ้าง ที่ไม่เปื้อนเลือด
รู้จักกลัวด้วยเหรอ เจ้าไม่ควรบุ่มบามเช่นนี้
ข้าไม่กลัวมังกร ข้ากลัวอาจารย์จะเกิดเรื่อง อาจารย์ ทำไมใช้วิชาควบคุมวิญญาณ ควบคุมมังกรเขียวไว้ด้วย
นี่คือไข่มังกรที่เมืองจางทำหาย
เป็นมันนี่เอง
มันควรอยู่ในไข่ร้อยปีค่อยเกิดมา แต่ซูวี่ใช้มุกพลังมาเป็นอาหาร และใช้วารีอาฆาตหล่อเลี้ยงจึงเร่งให้กลายร่างเร็วขึ้น และมีพลังมาร ข้าควรส่งมันกลับเกาะมังกรทันทีและถอนคำสาบานแต่ไอสังหารมันรุนแรงเกินไป พลังวิญญาณข้ามีจำกัดด้วยพลังข้าตอนนี้ยากปกป้องตัวเองยิ่งยากที่จะควบคุมมันไม่ให้ก่อเรื่องนี่เป็นเหตุผลหนึ่ง อีกอย่าง หาแท่ตายกลับไม่เจอแต่ข้าพบร่องรอยสิ่งหนึ่งบนตัวมัน
อะไรเหรอ
บันทึกเสวียนเทียน เดิมซูอี้ใช้มันเป็นอาวุธเวทคุมมังกร ใครจะรู้ว่ามันถูกกลืนลงท้องข้าหาทางเอามันออกมาอยู่
อย่างนี้นี่เอง กุญแจสำคัญทุกอย่างล้วนอยู่บนตัวมังกรเขียวน้อย เพียงแต่เหตุใดซูวี่ต้องเสี่ยงอันตรายขังมันไว้ในวังด้วยล่ะ
ซูอี้อยู่ได้อีกไม่นานเขาเลี้ยงมังกรเพื่อยืดอายุขัยตัวเอง
อะไรนะ
หลังข้าสิงร่างมังกรเขียวแบ่งสัมผัสทั้งห้ากันถึงได้รู้ ว่าซูวี่ถูกพิษร้ายนานแล้วใกล้จะสิ้นอายุไข เขาคงจะใช้คำสาปเจ็ดมารจำแลงกายรวมร่างกับมังกรเขียวเพื่อให้ได้รับอายุไขพันปี
เพื่อต่อชีวิตให้ตัวเอง กลับทำให้ราษฎรทั้งเมืองหลวงอยู่ในอันตราย
ก็พอมีข้ออ้างดีๆอยู่นะ ในเมื่อซูอี้อยากให้ข้าแต่งงานกับเขางั้นข้าก็ตอบตกลงไปเลย เพียงแต่วันแต่งงานจะต้องให้ข้าเป็นคนกำหนด
อะไรนะ
แบบนี้ไม่เพียงถ่วงเวลาได้ยังทำให้คนเฝ้าคลายความระวังตัว ข้าก็หาโอกาสไปสำรวจศูนย์กลางค่ายอาคมได้แล้วไม่เช่นนั้นต่อให้อาจารย์บุกฝ่าบอกออกไป เกรงว่าเขตอาคมนี่จะเป็นปัญหาเหมือนกัน
ไม่นึกว่าซูวี่จะฉวยโอกาสนี้บีบให้เจ้าแต่งกับข้า ซ้ำเจ้ายังตกลงอีก
แค่แผนรับมือชั่วคราวเท่านั้น
ไม่ได้หรอกเจ้าอยู่เฉยๆเลยเรื่องยึดร่างทำลายค่ายอาคมข้าจะทำเอง เจ้าจะแต่งกับซูวี่ไม่ได้ข้าจะพูดอีกครั้งเจ้าห้ามแต่งกับซูวี่เด็ดขาด
แต่อาจารย์ถูกขังอยู่ที่นี่ทำไงถึงจะทำลายค่ายอาคมได้ อาจารย์ ถ้าทางกระวนกระวายของท่านเนี่ยคงไม่ได้หึงหรอกนะ
เสวียหรานราน อย่าไปรับโทษที่หุบเขาซีเฟิงเหรอเป็นคำสั่งอาจารย์หากเจ้ากล้า
อ๋อ เหมือนข้าจะเดาถูกจริงๆเสียวสุยท่านนี่ใจกล้าจริงๆไม่เพียงกล้าเป็นอาจารย์ของอาจารย์ยังเอาแต่คิดถึงอาจารย์ของท่านด้วย อืมศิษย์เนรคุณจริงๆไม่ต้องห่วง
เสวียหรานราน
ข้าไม่แต่งกับซูอี้จริงๆหรอกแต่ ไหนๆท่านก็เป็นศิษย์เนรคุณแล้ว มิสู้ ท่านก็แต่งกับข้าแล้วกัน
หากอยากออกไปเดินเล่น ส่งคนมาแจ้งก็พอแล้ว ข้ายุ่งแค่ไหน ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน ร้านดานดูสิ นี่คือชุดแต่งงานที่ข้าเตรียมให้เจ้า แล้วก็ ไข่มุกนี่เจ้ายังจำได้ไหม ตอนข้าถูกคนในราชสำนักใส่ร้ายซึมเศร้าอยู่นานวันเจ้าอยากให้ข้าผ่อนคลาย จึงพาข้าไปเก็บหอยมุกที่ริมทะเลแล้วเก็บได้เม็ดนี้มาตอนนั้นเจ้ายังล้อเล่นกับข้าว่า นี่คือไข่มุกที่ข้าหาได้เองเป็นเม็ดเดียวในผืนน้ำอันกว้างใหญ่ วันหน้าต้องนำมันไปมอบให้กับเจ้าสาว ข้าจำประโยคนี้ได้เสมอ เพียงแต่เจ้าไม่รู้ว่า ตั้งแต่แรกจนจบ คนที่ข้าอยากมอบไข่มุกเม็ดนี้ให้ มีเพียงเจ้าเท่านั้น
ที่เจ้าพูดมาข้าจำไม่ได้แล้ว แล้วไข่มุกนี่ไม่เหมาะกับข้าด้วย